อือหือ กาแฟแล้วก็ ขนมปังแบบนี้นะคะ นี่ อุ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อนี้ไอพาพี่น้องมาหาหอยตลับอีกหนึ่งวันเนาะมากหลายหาหอยตลับนี่จ้ะ นี่เนาะได้มาประมาณหกหน่วยแล้วไอไปเขี่ยทางพุ่นเนาะ มากขนาดเนาะมื่อนี้ลมแห้งจ้ะแต่ว่ามีแดดไอก็เลยให้พ่อใหญ่ไอ เอ่อออกมาส่งไอในทะเลเนาะแล้วก็ให้เพิ่นเมื่อมาหาไออีกเทื่อหนึ่งกับบ่ายโมงเนาะสองชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ สิมาหาหอยตลับแล้วก็สิแบ่งไปให้น้องชายเพิ่นนำเนาะ มื้อนี้ก็มาลุ้นนำอายว่าอายสิได้หลายบ่สิคัดเอาแต่ หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าก่อนที่อายสิ ไปหาหอยตลับรอบนี้อายอยากเว้าเรื่องกฎหมายของ การหาของทะเลอยู่ บิตานีเนาะจ้ะเนาะ คือแรกๆนะ คืออายบอกเนาะว่า เพิ่นให้หาได้กฎหมายนะให้หาได้แต่ห้ามเอาตัวเล็กเกินไปแล้วก็ห้ามเอาเยอะ ห้ามเอาไปขายเนาะ กฎหมายก็คือห้ามเอาไปขายห้ามเอาหลายกับประมาณ สองสาม โลต่อคนประมาณนี้มันก็บ่ได้เคร่งอีหยังมากมายแต่ว่าหลังจากช่วงโควิดพี่น้องจ๋า มันมี ชาวบ้านนะเพิ่นหาหอยเอาไปขายวันนี้ตำรวจไปพ้ออยู่ในตลาดนัดเนาะเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนี่มันสิมีตลาดนัด อาจสิทุกวันพุธทุกวันเสาร์แต่ละตลาดนัดก็บ่คือกันเนาะเพิ่นเลยเอาไปขายจ้ะ ตำรวจน่ะจับได้พี่น้องจ๋าเออตำรวจน่ะจับได้ตอนนี้นะอายยังบ่รู้ว่า เพิ่นสิกลับไปเคร่งแบบฟิกซ์แบบว่าเธอเอา สองสาม กิโลต่อคนหรือจั่งใดเนาะจ้ะเนาะอายยังบ่รู้จ้ะต้องถ่ายจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพราะหยังเพิ่นบอกว่าต้องรออีกจักหน่อยจั่งรู้ว่าแนวใดเขาเจ้าสิซีเรียสหรือว่าเขาเจ้าสิ เอ่อปล่อยไปเนาะเพราะการที่เอาเอาไปขายนี่เขาก็บอกแล้วว่ามันบ่สมควรแต่พอ เขาเฮ็ดไปนี่มันก็เดือดร้อนไปทั่วเนาะจ้ะเนาะตอนนี้อายก็ท่าเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นสิเอาแนวใดเนาะเพราะว่าคือว่าแหละ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ากฎหมายเป็นแนวใดก็ มันก็ต้องยังมีคนแบบว่าเอาไปขายแต่ก็หลายเลยจ้ะคนมาเก็บหอยตลับอยู่นี่หลายแฮงเลยตรงนี้นะ เดี๋ยว ถ้าอายรู้กฎหมายชัดเจนอายสิมาเว้าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะแต่ถ้า บ่เป็นหยังกะก็อายก็สิบ่ได้เว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอายยังบ่รู้เลยว่าเพิ่นสิ ออกมาฟิกต่อคนแบบอาจสิคนละหนึ่งกิโลสองกิโลแบบนี้นะพี่น้องจ้ะ ถ้าลุ้นเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะไปกันเลย จากที่ฝนตกมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะวันนี้บรรยากาศดีดีอาจจะมีลมบ้างเนาะ ขนาดว่าเอาที่ปิดลมมาแล้วก็ยังมีเสียงลม ผ่านเข้ามาเนาะพี่น้องจ้ะ ตรงนั้นน่ะสิเป็นตรง เก็บเอ่อหอยนางรมเนาะ น้ำยังลงบ่หลายวันนี้คนก็เลยยังบ่หลายโอเคพี่น้องจ้ะเข้าไปกันเลยเนาะ
หน่วยแรกเนาะจ้ะเนาะ ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะจ้ะเนาะ หอยตลับเนี่ยเป็นหอยที่อายมักหาที่สุดจ้ะ หน่วยที่สองก็ตามมาแล้วบัดนี้นะ อายนี่เป็นคนที่ตื่นเต้นกับทุกเรื่องจ้ะ เห็นเห็ดก็ดีใจ เห็นหอยก็ดีใจจ้ะ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้อายขออนุญาตอัดเป็นเสียงนะจ๊ะเนาะ ด้วยความที่ลมแรงมากเลยเนาะ อายก็เลยคิดว่า เอ่อ ลองอัดเป็นเสียงเป็นเทื่อแรก เพราะว่าโดยปกติอายจะไม่ชอบอัดเป็นเสียง อายจะเอาแบบว่าสดๆเลย เพราะว่าอายมักแนวนั้นน่ะเนาะ แต่ว่าอย่างว่าล่ะบางเทื่อก็ลมแรง อายก็จำเป็นต้องมาอัดเสียงเนาะค่ะเนาะ อายมาตรงนี้เนาะจ๊ะเนาะ อายมาขุดตรงนี้น่ะ เป็นเทื่อแรกเด้อจ้ะ โดยปกติแล้วอายสิไปขูดข้างเทิงพู้นเนาะจ้ะเนาะ แต่วันนี้อายลองมาขูดตรงนี้เบิ่ง ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ หน่วยบักเอฟเลย ขูดไปหั่นไปจ้ะ เพราะว่าย้านจ้ะมื้อนี้นะ พ่อใหญ่เอาอายมาทิ่มไว้ก็เลยค่อนข้างที่สิย้านแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ปลอดภัยได้พี่น้อง มันก็บ่ได้แบบเป็นตาย้านปานใดเนาะจ้ะเนาะ ขูดไปเรื่อยๆก็เจอหมากน้อยแหน่จ้ะ หมากใหญ่แหน่ ปะปนกันไป ปกติตรงนี้น่ะ คนจะมาหาหอยหลายจ้ะ แต่มื้อนี้บ่ค่อยมีคนเลย อายก็เลยมาขูดตรงนี้แทนที่เขาซะเลยจ้ะ ขูดแป๊บเดียวก็ได้เกือบสิบหน่วยแล้วพี่น้องจ๋า หน่วยน้อยแหน่ หน่วยใหญ่แหน่ ปะปนกันไป แต่มื้อนี้สิบ่เอาหน่วยน้อยหลายเนาะจ้ะเนาะ จะเอาปานกลางกับหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆเก็บไป แป๊บเดียวพี่น้องจ๋า ได้เกือบซาวหน่วยแล้วนะ พ้ออีกแล้วหั้นเด พู้นเด มันก็ม่วนปานนี้ตั่วล่ะเนาะ จักก็เป็นหยังดะ มักหลาย มักหลายหาหอยตลับนี่ หาหอยนางรมก็มักอยู่จ้ะ แต่ว่ามันง่าย อันนี้มันได้ลุ้นนะ เบิ่งนะพี่น้องได้จกขี้ตอกขี้ตม จะแม่นมักหลายชีวิตของ KPP หั้นนะ เบิ่งนะเห็นบ่หั้นๆๆๆ โอ้ อิหยังน้อนั่น พู้นแหล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นเซียน บ่ได้เซียน เอ้า มันบ่ได้แม่นนะพี่น้องเอ้ย มันเป็นอิหยังล่ะ เอ้า รูอิหยังน้อก็มาตั๋วข้อยบัดนี้ โอ้ย บ่มีซ้ำพี่น้องจ๋า เอ้า แบบนี้ก็ตั๋วกัน นี่หน่วยตัวนี้ใหญ่บักเอฟบักเตเดะนี่ ป๊าดติโถ เป็นตาเนื้อหลายกะด้อเนาะ เอาขูดไปขูดไป อย่าเว้าดุหลายเจ้านะ บอกเจ้าของเด้อจ้ะนี่เด้อ พากย์เองก็สิหัวเองนะ เพราะว่าเป็นคนตลกหั้นนะพี่น้องจ๋า นั่นๆๆๆ แต๊กเพราะว่าพู้น หูดี โอ้ย ข้อยได้หอยแครง โจโถๆๆๆ ข้อยคือมาหมานแท้น้อแม่ใหญ่ KPP นี่ นี่ได้อีกแล้วนี่ โอ้ย บ่แม่นขี้หิน อันนี้เด้ โอ้ย อันนี้ของจริงนี่ๆๆๆ เบิ่งตรงนี้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สิได้บ่เนาะนี่ กิ่งเคราะห์ออกมานะ เคราะห์เป็นภาษาหยังน้อบัดนี้ สงสัยสิเป็นภาษาโซ่เด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ได้มีอยู่บ่ ลุ้นนำอ้ายจ้ะ ลุ้นนำกัน นี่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 แม่นบ่โอ้แม่นจ้ะ แต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะพี่น้องตัวนี้นะ เอาอยู่บ่ฮึเอาคือเก่าล่ะ เอาไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจั่งคัดทีหลังสโลแกนจ้า ตรงนี้เด้ฮะมีพอมีอยู่บ่ นั่นนั่นนั่นโอ้ย ลุ้นนำเจ้าของเติบหนึ่งอยู่เด้อ นี่เด้พี่น้องจ๋าควัดออกมาเอาตัวนี้ตัวใหญ่เลยจ้ะ มาพากย์แบบนี้แหละคิดฮอด เอ่อ หนังเรื่องนี้เศร้าพี่น้องที่พากย์ลาวนะอ้ายหัวหัวเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็แม่นเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่มันลี้อยู่บัดนี้เห็นบ่มันได้ลุ้นจ้ะงัดออกมา เออก็เติบหนึ่งอยู่เด้พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะความเป็นจริงนะเอาถุงเท้ามาแล้วได้ เพราะว่าตั้งใจว่าสิไปงมในขี้ตมพู้น แต่แบบย้านหนาวเนาะก็เลยพาพี่น้องมาขูดก่อน ขูดไปเรื่อยๆบัดก่อนที่สิเมือจั่งลงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ร่ม ก็เลยตัดสินใจบ่ได้ว่าสิลงเลยหรือบ่หั้นนะ ขูดไปบัดได้แต่หน่วยใหญ่ๆม่วน ขูดแบบใดก็อย่าเด้อ อ้ายก็ยังแนมซ้ายแนมขวาอยู่ อ้ายย้านจ้ะ ย้านแบบว่าคนมาข้างหลังเราบ่รู้ แต่ก็บ่ได้ว่ามันบ่ดีเด้อจ้ะ เพิ่นก็บ่ได้มาลวนลามอิหยังเราดอก แต่ว่าเราก็ระวังไว้เนาะพี่น้อง นี่เด้ได้อีกแล้วหน่วยหนึ่งนี่ปาติโธ่ ข้อยคือหมานแท้นั่นพู้นสองหน่วยป๊าดผัวเมียตัวนี้ ตัวเมียตัวน้อยเด้อค่ะได้ตัวใหญ่ตัวผัวพู้น เป็นโปรเด้ซะโปรเรื่องหอยนี่อีกหน่วยหนึ่งนี่ ก็ขูดไปจ้ะออกกำลังกายกล้ามแขนเนาะ นี่เด้ หลายคนเพิ่นถามว่าอ้ายขูดอยู่แถวใดแบบว่าอ้ายอยู่ เอ่อ แวนเนาะจ้ะ เบตันเนาะจ้ะเนาะ แต่ละชายหาดก็บ่แม่นว่ามันสิมีหอยตลับทุกที่เด้อจ้ะเด้อ บางที่ก็บ่มีจ้ะ คือแบบหอยนางรมแบบนี้มันก็สิมีหลายอยู่ ถ้าอันใดมีโขดหินแบบนี้ แต่หอยตลับนี่เป็นบางชายหาดจ้ะ อืม เราต้องไปหาขูดขูดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ได้สามหน่วยแล้ว มาฝั่งนี้เบิ่งดูบัดนี้ นี่เด้ได้อยู่บัดนี้ โอ้ อันนี้ก็สองจ้ะ น้อยกับใหญ่คือเก่าจ้ะ ทางนี้เด้อจ้ะ ก็ขูดไปแบบเพลินๆนะจ๊ะเนาะ ตรงนี้นะหอยนางรมก็หลายจ้ะ หอยนางรมอยู่ทางนี้นะ เป็นหอยนางรมแบบว่าอยู่กับขี้ตมพี่น้อง อยู่กับขี้ตมหลาย บ่คือทางฮอลแลนด์ทางเดนมาร์กเนาะ อยู่ตามชายหาด อืม เบิ่งบัดนี้ เว้ย ให้เห็นหลายเบิ่งนะ เทื่อละหนึ่ง เทื่อละสอง เทื่อละสาม พู้น มันเพลินแบบนี้แหละพี่น้อง มันแบบว่าได้ลุ้นนำหั้นนะ ได้ลุ้นนำว่าอันน้อยอันใหญ่มันได้ยินเสียงแต๊กแบบนี้ มันก็ดีใจนะ อันนี้ตัวน้อยจ้ะ หอยแครงน้อยก็ถิ่มเพิ่นไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็ค่อยขูดไป นี่เด้จ้ะ โอ้ย กาบหมากหอย ข้อยก็คิดว่าหอย นี่ตัวนี้บัดบ่เห็นจ้ะ โอ้ ลุ้น โอ้ย เจอของเน่า ตายโลด เอ้า คือเงียบล่ะ เงียบเพราะว่าเบิ่งเจ้าของขูดจ้ะ เบิ่งแล้วก็เพลินนี่เด้พี่น้องจ๋า โอ้ย อ้ายสิบอกเด้อจ้ะ ยิ่งลงน้ำลึกหอยยิ่งใหญ่ หอยถึกน้ำแล้วตึงดีขนาดเลยหอยนี่ อันนี้เด้แม่นหยังนี่ โอ้ย เปลือกหอยเนาะจ้ะเนาะ มาขูดตรงนี้เบิ่งบัดนี้ นี่บางเทื่อมันก็อยู่ลึกลึกเด้อ ขุดลงตั้งหลาย เพื่อสิได้อะนะ อืม บางอันก็อยู่ตื้น บางอันก็อยู่ลึกจ้ะ ค่อยๆขูดไป นี่อีกตัวหนึ่งเนาะ อยู่นี่นะหอยตลับเพิ่นขายโลละยี่สิบสองจ้ะ ยี่สิบสองยูโร ก็เกือบแปดร้อยบาท ค่อนข้างที่สิแพง อีกอย่างหนึ่ง หอยชนิดนี้ มันหนักเปลือกมันจ้ะ มาหาเองนี่มันง่ายเบิ่งนั่นน่ะ แป๊บเดียวได้เต็มคู่ถัง ถ้าสมมติว่าอ้ายอยู่หมดมื้อนี่ได้แบกเมือพี่น้อง อ้ายแบกเมืออีหลีจ้ะ เพราะว่าหยังมันหาง่าย ถ้ายิ่งอ้ายลงขี้ตมพี่น้อง จกเอาจกเอามันสิมีรู ง่ายกว่าฮอดขูด อืม แบบนี้แบบมันยังใช้เวลาในการขูด แต่ถ้าเราลงขี้ตมปุ๊บ เราเห็นปากมันพะว้อ เราก็จก โอ้ ตัวนี้เน่าอยู่บ่ฮึ อย่าเน่าเด้อ ตัวบักใหญ่บักตี บ่เน่า ว้าย โชคดีแท้ละเจ้า พู้นน่ะ ว่างแหน่จักหน่อย เพราะว่า ฮะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ข้อยคือหมานแท้ล่ะ พู้ มันก็แยงซ้ายแยงขวาได้ ข้อยอยากโชว์เด้ซะ มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ ป๊าด ตัวนี้ละข้อยละคิดว่ามันเน่า มันอยู่ข้างเทิงหั้นนะ มันบ่ได้เน่านะ สีมันคือเน่า บัดนี้ข้อยสิลงขี้ตม บัดนี้ไปจกแล้วบัดนี้ หูมันนี่น่ะแม่นนั่น ตัวนี้ก็พอได้อยู่จ้ะ เอาได้อยู่ หูตัวนี้เด้รุ่น นี่พี่น้อง แฮ่งใหญ่บัดนี้ตัวนี้นะ สี่หน่วยแล้วพี่น้องจ๋า ปาติโธ่ แป๊บเดียว หูตัวนี้แม่นบ่ฮึ แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นจ้ะ บ่แม่น หาแบบนี้มันง่าย เอามาลุ้นหูนี่มันแม่นบ่ซะ แม่นนั่น โอ้ย คักปานหยัง นี่ๆ ตัวนี้ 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 นี่อ๋อบ่ได้จ้ะบ่แม่นตัวนี้เด้ตัวนี้เด้เอ้าลุ้นนำกันบ่แม่นอีกตัวนี้บ่พลาดตัวนี้ถ้าระดับเซียนอายมาแล้วนั่นว่าแล้วพี่น้อง มันต้องใช่พุ่นล่ะ ตัวนี้เด้ซะ เอาลุ้นหนึ่งสองสามโอ้ยหอยน้อย ปล่อยเพิ่นไปซะ นี่จ้ะพุ่นนิ้วน้อยๆเพิ่นน่ะจกดีดีดอกจักกะฮู้หยังจกอย่างเดียว ตัวนี้ปาติโธโอ้ยบ่ใหญ่จ้ะบ่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ย มาเบิ่งทางนี้ดู นี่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 หูตัวนี้ไม่พลาด นี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่จ้ะใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาไปผัดสปาเกตตีให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่กินแล้วเด้อจ้ะอาสิเอาไปผัดให้เพิ่นมาเบิ่งหูนี่หูนี่ก็โอ้ยบ่เอาจ้ะน้อยปล่อยเพิ่นไปเนาะตัวนี้เด้ซะตัวนี้ เออตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่จ้ะมาบัดนี้พุ่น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 พี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเห็นโหบ่พุ่นพุ่นแล้ว มามามาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ นี่ค่ะพุ่นจกเข้าไปค่ะ โอ้ยได้อยู่เด้อโอ้ยมันน้อยบ่เอาปล่อยให้มันใหญ่ ตัวนี้บัดนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่เด้อพี่น้อง มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะปะปนกันไปคอหลอดแคแลดอยู่เอาเอาไปทางไหนบัดนี้ยายเอาทางนี้ นี่นี่นี่แม่นบ่ยายบ่บ่แม่นจ้ะ ตัวนี้เด้ซะโอ้ตัวนี้เพิ่นโผล่ออกมาแล้วก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ แบบนี้นะคะบัดนี้มันม่วนพี่น้องม่วนกว่าไปควัด ควัดก็ม่วนอย่างหนึ่ง จกแบบนี้ก็ม่วนอย่างหนึ่งจ้ะ แต่เฮามาจกแบบนี้มันเสียอย่างหนึ่งคือขี้ตมมันดูดจ้ะ มันต้องใส่ถุงเท้าลงไปมันจั่งบ่ดูดเนาะ จกเบิ่งหูตัวนี้เบิ่งดูบัดนี้ป๊าดมันคือใหญ่แท้พี่น้อง อืม หิวข้าวก็หิวได้ หิวข้าวก็หิวได้จำได้ตอนนั้นหิวข้าวแรงแต่พอมาเจอหอยพวกนี้นะอ้ายเซาหิวข้าวเลย นี่เบิ่งนี่มันม่วนนะน้องเพิ่นถามว่า มันหอยหลายบ่แถวเจ้าอยู่ มันก็หลาย ก็หลายอยู่จ้ะ หอยแต่ละอย่าง แต่อยู่ที่ว่าเราสิไปถืก ถูกเอ่อชายหาดอยู่บ่เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ แม่นบ่ โอ้ มันน้อยจ้ะ นี่ค่ะ ลุ้นตัวนี้ก็อายบัดนี้ อันนี้เป็นหอยแครง หอยแครงบ่ค่อยหลายจ้ะตรงอายอยู่นี่ หอยแครงก็บ่ใหญ่อยู่นี่นะ หอยตลับนี่ถือว่าใหญ่นะ อืม เท่าๆกับเขาเอิ้นหอยหยัง หอยทรายบ่ส่ำกำปั้นนะ บางอันส่ำกำปั้นเลยนะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งเพลินเลยได้อ้ายก็ได้ พากย์ไปนำเบิ่งไปนำก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางมื้อก็ลมแรงแรง ขนาดว่าอ้ายเอาแนวปิดหูปิดลมไป มันยังลมแรงเลยพี่น้องจ้ะ อ้ายก็จำเป็นต้องมาพากย์เนาะจ้ะเนาะ อืม เพราะว่าความเป็นจริงแล้วอ้ายชอบแบบว่าเป็นเสียงธรรมชาติมากกว่า แต่บางเทื่อมันก็เจ็บหูเนาะพี่น้อง อ้ายก็จักสิเฮ็ดแนวใด เอ้า ก็ลองเบิ่งเนาะ ถ้ามักบ่มักจั่งใดก็บอกอ้ายเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอ้ายคิดว่าบางเทื่อเสียงแบบธรรมชาติมันก็ดีกว่าเสียงพากย์เนาะจ้ะเนาะ แต่จั่งใดพี่น้องก็ติอ้ายมาเด้อจ้ะเด้อ ว่ามักอ้ายพากย์หรือว่าปล่อยให้มันเป็นเสียงลมก็บ่เป็นหยังแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ติก็บอกอ้ายได้จ้ะ อืม อ้ายก็รับฟังทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนะแต่ละอันหูตัวนี้เด้ แม่นบ่ แม่นจ้ะ ใหญ่เติบหนึ่งอยู่ได้พี่น้องแต่ละหูนี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันภาคสองนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวจ้า